สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราจะไปต่อกันที่ราศีกันย์ธาตุดินค่ะ 16-30 เมษายน 2565 คนโสดและคนมีประเด็นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์น่ารักมากมายค่ะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ แข็งแรงนะคะ กายใจเข้มแข็งค่ะ มีความสุขค่ะ รุ่งเรืองก้าวหน้า ปรารถนาสิ่งใดลงมือทำขอให้พบกับความสุขความสำเร็จนะคะ สุขกายสุขใจค่ะ คนโสดค่ะ ราศีกันย์ธาตุดิน คนโสดนะคะ มีเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ ลงตัวกับกรรมการงานอาชีพนะ สิ่งที่ทำตนเองนะคะ เกี่ยวกับการงาน การกระทำ การเดินทาง การโยกย้าย เปลี่ยนแปลง นะ งานนี้ก็ทำมายาวนาน สมดุลลงตัวแล้ว ขยันหาเงินนะคะ กับงานที่ทำมายาวนานนะ ก็ได้พบกับสิ่งที่ได้มาจากความหนักเหน็ดเหนื่อยนะคะ ได้บริหารการงาน เป็นเจ้าของ งานนี้ก็มีบริวารนำการเงินมาให้นะคะ ปุตตะนะคะ การลงทุนกับบริวารเก่าแก่นะมั่นคงลงตัวแล้วค่ะ บุกตะลุยไปข้างหน้ากับการงาน อันนี้ก็ได้ ข่าวดีใกล้ๆนะก็นำมา ต่อยอดค้าขายค่ะ การเงินค่ะ การเงินและการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงนะสิ่งที่ได้มา จาก ตนเองได้ทำมาค้าขายนะกับผู้มีประสบการณ์แล้วก็บริวารที่มั่นคง กับสิ่งที่ตนเองทำมายาวนานนะงานเก่าแก่ อันนี้ก็ แม้จะไม่พอใจไม่ถูกใจนะคะในเรื่องของความรักนะก็มีบริวารเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่ง คนโสดค่ะไปดูค่ะ ปุตตะนะคะบริวารนะเก่าแก่ค่ะมั่นคง แต่การลงทุนนะคะทางด้าน ของ การค้าและการงานลงตัวแล้วค่ะ ขยันหาเงินนะคะร่ำรวยแล้วค่ะมีการเงินใช้ ดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อีกฝ่ายก็ มีการเงินไม่น้อยไปกว่ากันนะ ได้ทำการงาน อาชีพ ที่บริหารจัดการเองเลยนะคะ คนหล่อคนสวยนะคะมีเสน่ห์มีคนมารักใคร่ชอบพอมากมายนะ ไม่เปิดเผยนะคะ ตนเองก็รักเผื่อเลือก กรรมอาชีพก็ได้เป็นดาราศิลปะได้ทำงานศิลปินนะคะ มีความรักก็ไม่แห้งแล้งนะคะ มีคนหล่อคนสวยนะคะมีเสน่ห์นะคะชอบหวานโปรยเสน่ห์ชอบแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ความรักระหว่างชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชายนะก็คือความรัก ที่ไม่เปิดเผยนะคะเขาเนี่ย มีรักเข้ามาให้เลือกเสมอ ความรักนะกับเพื่อนร่วมงานการเดินทางก็ไม่ได้ไปไหนคนเดียวนะคะ ไปกับเพื่อนพ้องนะคะคนหล่อคนสวยค่ะนะก็ เป็นเศรษฐีไปแล้วเศรษฐีที่ชอบใช้เงินของคนอื่นนะเงินของตนเองไม่ชอบใช้นะคะ การงานนะคะก็ได้ทำการงานที่ต้องเดินทางค่ะ ประสบการณ์นะก็ได้พบกับความรักอยู่เรื่อยๆนะพบรักไม่คาดฝันเสมอนะคะ ทำไงได้คนสวยคนหล่อนะ มีรักเข้ามาให้เลือก คำแนะนำค่ะ ทำการงานต่อไปสบายใจกว่านะ ทำการงานที่ทำมายาวนานก็มีกินมีใช้นะคะนะไม่พอใจไม่ถูกใจไม่มีใคร perfect นะ ทำการงานดีกว่าค่ะ นะต้องยอมแพ้แล้วนะไม่ไป ยุ่งวุ่นวายนะเกี่ยวข้องกับ คนสวยคนหล่อกว่านะเนี่ยนะเราก็ ไปทำมาหารายได้ทำการงานรับผิดชอบการงาน นะก็มีความสุขสงบมาเยือน การงานนะคะก็มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มั่นคงค่ะตนเองก็ได้ทำการงานที่เกี่ยวข้องกับปัญญาบริสุทธิ์นะคะได้เป็นครูบาอาจารย์ค่ะ ก็พลิกล็อกเลยนะก็ได้เป็นคนโสดสมถะ มีรายได้พอเพียงนะ ได้เป็นครูบาอาจารย์งานประจำค่ะงานนี้ก็มีความสุขนะ ไม่มีครูไม่มีคู่ก็รู้สึก ดีแล้วนะพลิกล็อกนะอยู่เป็นโสดสบายใจนะก็ดูแล ชีวิตของตนเอง นะก็ ไปพบกับ อีกฝ่ายหนึ่งที่เขา ใช้การเงินจับจ่ายใช้สอยนะทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะกินอยู่นะ คนโสดก็สันโดษ สบายใจนะคะนะก็ได้ทำงานถูกใจงานนี้ก็ ทำให้ชีวิต ได้ อยู่กับชีวิตสมถะโสดสงบสันโดษนะ อยู่บนทางสายกลางนะไม่ตึงไม่หย่อน รักใครนะรักตนเองก่อน ผูกพันเหนียวแน่นนะ กับชีวิตโสด สมถะนะคะ ไปต่อกันค่ะที่ ไม่ได้สิต้องให้ชาลีแองเจิลให้คำแนะนำสักหน่อยนึงนะ คนโสดค่ะความสุขสงบนะ8 เมษายน นะก็ได้พบความมั่นคงกับชีวิตใช้สติปัญญาทำมาหารายได้ work from home ก็ มั่นคงค่ะก็ได้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรมนะพบความสุขสงบ ที่ใจเราค่ะ งานนี้ก็มีนารีอุปถัมภ์มากมายนะคะ Support ขอบคุณที่มาสนับสนุนกันและกันนะคะ ขอบคุณผู้ มาสนับสนุนการงานการเงินและรายได้ Love รักกันและกัน ความรักเยียวยาได้ทุกสิ่ง ความรักไม่เคยทำร้ายใครนะคะ เหมือนสายรุ้งคือตัวแทนมิตรภาพที่สดใสนะคะ Truth ยอมรับความจริงนะคะ เหมือนกระจกเงาอีกด้านส่องชีวิตนะคะ ได้เห็นความจริงค่ะ ตัวตนที่แท้จริง ก็ได้พบนะคะ คนโสด ผูกพันเหนียวแน่นมั่นคง กับชีวิตนะ อยู่หลักแหล่งที่อยู่อาศัย ก็มี ความเป็นอยู่ที่สบายแล้วนะคะ ติดต่อกันที่คนมีประเด็นค่ะ คนมีประเด็นทำมาค้าขายนะคะ แข็งแรงค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจ ฝันเป็นจริงก็ลงมือทำนะคะ การค้า ได้ทำงานที่รักรักในฝัน ขยันต่อไปค่ะ ขยันหารักก็ได้ทำงานที่รัก ขยันหางานก็ มีงานเข้ามาเสมอนะคะ ฝันเป็นจริงลงมือทำกับการงานนะก็มีบุตรหลานบริวาร นำการเงินรายได้มาให้จับจ่ายใช้สอยกับการลงทุนการค้า เป็นคนเก่งค่ะ ขยันหางานสู้งานก็โชคดีค่ะ นะอดีตรักที่ฝังใจไม่รู้ลืมก็ไม่ต้องไปจดจำมันนะ มันเป็นเพียงอดีตที่ผู้คน ทุกคนก็ได้ผ่านเป็นประสบการณ์ชีวิต ก็ไม่ประมาทต่อไปนะก็มีการเงินรายได้ รู้คุณค่าของเรานะก็ได้รับแก้วแหวนเงินทองเป็นของขวัญของรางวัล ให้กับชีวิตนะเดินหน้าต่อไปนะคะ กับการลงมือทำนะคะคนมีประเด็นนี่ก็ งานในฝันสำเร็จ แต่ถ้าในเรื่องของปุตตะนะคะเหนียวแน่นนี่ก็ คนเก่านะคะ ไม่ลืมยังไงก็ต้องลืมนะคะทำงานให้หนักเหน็ดเหนื่อยก็ลืมเองนะคะเพราะว่า เริ่มต้นในแต่ละวัน มีการเงินมาจับจ่าย ก็สำเร็จมีความสุขนะจินตนาการกว้างไกลก็ดูหนังฟังเพลงนะคะ ดูค่ะอีกฝ่ายเขาเป็นยังไง คู่คนไกลคนนั้นคนนั้นนะ เขาก็ เป็นเพื่อนเก่านะคะ นะเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยกันคนทางไกลค่ะ เป็นศัตรูจากอดีตชาติ ถึงปัจจุบันชาติไปยืมเงินกันมาก่อนนะคะ ก็ต้องใช้แล้วนะ เขาก็ไม่คืนนะ หนับเลย บูชาเงินมากเลย เงินใครนะยืมได้ ไปยืมเงินของคนอื่นนะไม่ได้คืนนะ เงินคนเองไม่ใช้ใช้เงินของคนอื่น เป็นเศรษฐีขี้เหนียวนะแถมรวยไปอีกเจอ นารีอุปถัมภ์เจอเศรษฐีก็ร่ำรวยไปอีกการงานลงตัวค่ะเป็นบุญทำกรรมแต่งของเขานะ เพื่อนเก่านะคะเกี่ยวกับการเงินนะคะ เจ้าหนี้ลูกหนี้กันนะ ก็ต้องให้อภัยละนะ ไม่มีอะไรมาแล้ว ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งนะคะ เพื่อนค่ะ เพื่อนเก่าเกี่ยวข้องการเงินค่ะทางไกล ลาภผล เป็นเรื่องของ กรรมปัจจุบันกรรมการลงมือทำนะอีกฝ่ายก็ไม่คืนเงินนะคะยิ่งหาก็ยิ่งร่ำรวยค่ะ การเงินนี้ก็ทำให้ชีวิต ได้ลงตัวค่ะ ฉลองชัยชนะความสำเร็จกับการงานก็ต้องทำการงาน ที่ มีผู้คนหลั่งไหลมานะคะได้รับการอุปถัมภ์ค่ะงานศิลปะนะคะงานออกท่าออกทางค่ะงานนี้ก็พูดมากพูดเยอะ ก็มีผู้คนมายินดีรับใช้ การงานบริการนะคะเป็นการเงินที่หมุนเวียนมาจากผู้คนหลั่งไหลมาค่ะทำการค้าคล่องเลย นะคะ สิ่งที่เขาได้มานี่ก็ได้รับ การอุปถัมภ์ส่งเสริม เป็นเศรษฐีไปแล้วนะคะ นะ เจ้าหนี้ลูกหนี้ค่ะปัญหาเรื่องเงินนะไม่คืนนะคะ ทางนี้ก็ชอบเย้าแย่นะขี้เล่นนะอารมณ์เหมือน เด็กน้อยนะ นี่แหละรักที่ผิดหวัง เนี่ยการเงินค่ะนะ แนวโน้มนะคะให้คำแนะนำกับชาวราศีกันย์คนมีประเด็นค่ะ การเงินขยันหาเงินค่ะรวยแล้วค่ะ สบายและมีเงินเก็บกินจับจ่ายใช้สอย ก็ได้ฉลองการงานนะทำงานแบบเดียวกันเลยงานรับราชการลงตัวแล้ว งานสำเร็จการเงินก็มีจับจ่ายมั่นคง ปัญหาก็คลี่คลายไปตามวันเวลานะคะ หาเงินไปด้วย ทำงานพักผ่อนไปด้วยทำงานก็เหมือนได้พักร้อนพักผ่อนไปในตัวนะเป็นเรื่องของบุญทำกรรมแต่งนะโชคชะตาฟ้าลิขิตการลงทุนค้าขาย การเดินทางชีวิตนะมีหลักทรัพย์รถบ้านที่ดินอุดมสมบูรณ์นะในเมืองกรุงหรูหราแห่งหนึ่งนะคะ สิ่งที่แลกเปลี่ยนก็ทำการค้า work from home นะ แม้เศรษฐกิจผู้คนจะไม่ค่อย ออกไปไหนนะคะตนเองก็ได้ทำการงานการค้า ลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์นะคะไม่ประมาทกับการ หาการเงินรายได้ก็ร่ำรวยนะคะด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถ พื้นฐานดีการศึกษาดีนะแม้ไม่มีคู่ก็ มีความสุขดีค่ะมีการเงินใช้นะมีบ้านมีรถ มีหลักทรัพย์ค่ะนะอันนี้คู่แต่ปางก่อนมาเจอกันแล้วก็ อยู่ที่ลงมือทำนะ อันนี้ทำแล้วก็ ไม่เสถียรนะเพราะมาเกี่ยวข้องกับการเงินค่ะ เป็นเรื่องของพรหมลิขิตไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะสิ่งที่ลงทุนไปนะก็เสียไปไม่ได้คืนนะเสาในเรือนเสาปุตตะ การลงทุนนี้ก็ จบสิ้นกันไปนะก็เกี่ยวข้องกับการเงินนะแม้จะเสียไปก็ยังมีได้กลับคืนมาด้วยความสามารถของตนเอง มันคงรุ่งเรืองนะคะหลักแหล่งที่อยู่อาศัยดีมากค่ะ รวยไม่ทนจนไม่นานก็รวยแล้วเกิดความมั่นคงนะคะ นะคู่แต่ปางก่อนค่ะ หมุนเวียนมาเจอกัน ก็จบสิ้นไปค่ะ รักเก่าจากอดีตชาติตามมาทวงหนี้กันนะคะ ให้คำแนะนำกับคนมีประเด็นค่ะ Discovery ค้นพบเส้นทางสายใหม่นะคะไม่หลงทางแล้วนะคะออกไปนอกแผนที่ก็จะได้พบเส้นทางที่สดใสได้เรียนรู้เส้นทางใหม่ๆนะคะ Self Belief อย่าขาดศรัทธานะคะเชื่อมั่นในตนเข้าไว้ค่ะ ยังมี ภารกิจอีกมากมายนะที่ต้องลงมือทำต่อไปนะคะ เลิฟรักกันและกันความรักเยียวยาได้ทุกสิ่งความรักไม่เคยทำร้ายใครนะคะเหมือนสายรุ้ง ส่องแสงประกายสดใสนะคะฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะสายรุ้งก็คือตัวแทนของ ความอบอุ่นด้วยมิตรภาพนะไม่ว่ารักของเพื่อนรักครอบครัวและก็รักของเพื่อนร่วมโลกนะคะ กงล้อกำลังจะทำงานนะคะ การมาพบเจอกันก็ ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะก็ให้อภัยนะคะ